ที่อันคึกคักขนาดเนาะอืมคนดังย่างก็คือจังคึกคักพี่น้อง คือจังว่าคึกคักตามพึบพับพึบพับอยู่เนาะเฮาจนบางทีเฮาก็ตกใจเฮาบ่ทันได้เห็นที่เฮาหันหลังเฮาตกใจหันมาถ้ามันคนดัง <laughs> มันย่าเนี่ยเอาจะถ่ายรูปปุ๊บพับมาผัดว่าเออหันหลังมาผัดว่าเป็นอาจารย์เบียร์โอ้ยคนเพิ่นมีบุญวาสนา มีคนแห่แหงตามคนตามกอยเนาะ FC บุญบารมีเพิ่นได้ไปเฮาก็สิขอบุญบารมีตาม
เราต้องสร้างเอาเลยเด้อ
โอ้ย ฮ้อนเอาเนาะฮ้อนเนาะสร้างบุญเอาบ่
เออ เราก็สร้างบ่แม่นเราสิขอนำเพิ่นได้เราก็ต้องสร้างเราเอง
สร้างชาตินี้แหล้วเนาะอืม แล้วอย่าว่าเฮาสิมาคอยสร้างสร้างเฮาสิมาเริ่มหัดสร้างบุญบารมีสร้างชาตินี้ชาติหน้าเฮาจั่งสิได้ชาติหน้าจักสิได้เกิดหรือบ่ก็บ่รู้
สมมุติว่าเพิ่นเว้าว่าเอ้าข้อยให้เจ้าก็บ่ได้คันเราบ่สร้างเอา
อืม เออ แม่นอยู่แต่ว่าโอ๊ยโอ๊ย
มา
อ๋อ
เอ๊ะ
นึกว่าบ่ได้ไปพุทธวจนะคือกัน
พุทธวจนะ
มาจนว่า
ไปแล้วไป
เออมื้อน่ะข้อยก็มา
จนเพิ่นสิเมายา
เจ้าเจ้ามาแต่ลาวพุ่น
เออข้อยอยู่ในถุงอยู่ในตลาดไท
เจ้าเมื่อไทย
เมื่อหั้นบ่ไปพ่นไสสิได้มา
เออ ปีปีปีที่แล้ว มาตอนไหนเจ้าสิมา
โอ้สิเมื่อไสบ่มีทางเมือได้นี่ก็สิ
ไปเมื่อพร้อมข้อยข้อยมีรถ
เจ้าอยู่ไส
เจ้ามีรถบ่
แต่ว่ารถข้อยแม่นเหี่ยวลาน
บ่แล้วคันว่าอั่นคันว่าบ่สะดวกให้เอาไปไว้ปากทางก็ได้
อืม มาเจอกับคนบ้านเดียวกันอีกเนาะ
ข้อยมาสองคน มาสองคน
บ่
บ่
รถกระบะ รถสี่ประตู
เออ เจ้าสิก็เมือตลาดไทคือกัน
เออ
โอ้เป็นบุญเด้อเด้นี่โอ้ยขอบคุณ
โอ้บุญวาสนาเรา
บุญที่เขาเฮ็ด
หลายๆสาธุสาธุ
บุญวาสนามาเนาะ
จักบาทหนึ่ง
สองพัน
นี่รถ
เอาไปบูชา
โอ้เจ้าศึกษามาเฮิงน่ะบ่
ห้าหกปี
เอ๊ะสะ
จักปีแล้วเจ้า
ข้อยก็เป็น10พู้นแหล้วเออแต่
บ่
โอ๊ย
ป๊
ว่า
หลายกว่าข้อยอยู่เด้อ
าโธ่บ่
แต่ว่า แบบบ่ค่อยได้มาบัดพอมีรถซื้อรถแล้วก็เลยมา
ก็ได้ได้มา
อื
บ่อยๆบ่อยๆมาทุกเดือนละสองเทื่อข้อยมา
ม บ่
โอ้เดือนแล้วบ่
มื้อน่ะข้อยก็มา
เจ้าอยู่ตลาดไทบ่
เออ
อ๋
โอ๊ยเว้านี่ขนคิงลูก
ข้อยข้อยมาเดือนเดือนละสองเทื่อ
อ
ว้ายสิน้อยๆเด้บัดนี้เราสิไปเจ้าขายของอยู่ไอยราหั้นแต่
เออ
เออข้อยข้อยสิมีข้อยสิวางแผนแบบมื้อหยุดข้อยหยุดแล้วข้อยสิมานี่
ว่าข้อย
อ๋
เลยใส่บาตรยาม
เออคัน
อ
มื้อเช้า
มาสิ
อ๋อ
เดี๋ยวสิไปหาเขาบัดนั้นสิไปหาแล้วก็สิพอได้มานำหั้นนะคันสะดวก
เออ
ที่ยังเขาอยากก็ติเอาเบอร์ติดต่อกันไว้ว่าเทื่อชวนกันคันสะดวกชวนคันบ่สะดวก
เออก็อยู่ เพิ่นอยู่ไอยราหั้นเด้
เออ
ชวนน่ะก็แล้วแต่สมมุติจั่งซี้นะเออ
เออก็เพิ่นอยู่ไอยราสิไปหาผู้บ่อนเพิ่นอ
เอ๊ะ คัน
เออว่ะ
ยู่ก่อน
หยุดตรงกันไปแล้วข้อยสิหยุดมื้อวันที่เพิ่นว่าวันที่สิบหกวันเล
เพิ่น เพิ่นนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงาน
มื้อเลขออกเนาะ
ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดงานข้อยยืนบ่ได้แต่ก่อนข้อยก็
บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นอืม
โอ้เจ้านายเจ้าก็เซา
ขายของตลาดนัดหั้นแหละเออ
อื
เจ้านายเจ้าก็เซา
จักหน่อยก็เซา
ม
เซาไปเรื่อยๆ
ยืนเออนั่นแหละ
บัดนี้เราก็มาเจอบ้านเดียวกันเนาะพี่น้องเพิ่นก็มา
เจ้าไปแล้วบ่พุทธโคต สิเมือเลยบ่ได้จั่งใด
วัดนี่คือกัน
ฟังฟังนั่นบ่ไปลงทานบ่ยังรถยังออกบ่ได้เพราะว่าเมื่อคืนนี่ข้อยมาตั้งแต่ตีสี่พู้น
เออ
ป๊าบ่
ข้อยย้านบ่มีบ่อนจอดรถ
อืม
อืมมาแต่ติดส
เออแต่อันีซั้นโอ๊ยจะได้บุญได้บุญแฮ่งกว่าเราอีกเด้อ
อืม เอาเอาเฟซไว้แบบบัดเมื่อก็โทรหา
เอาเฟซเอาไว้บัดเทื่อเราหยุดเอาไว้ไว้อันเดี๋ยวเฟซเขาหั่นน่ะก็เรียก
โอ้สิเลย ดีนะเนี่ยอยู่ตลาดไทยคือกัน
อืมอยู่ตลาด
มีเขาเอาตัวอพิมพ์ของเฮานะ
เคยย้อนอยู่
เจอโอ้ยเพิ่นมาจากลาวเราเพิ่นใส่ชุดงามงามพี่น้องเอ้ย
เฮามาสุปีอะนะ
บ่จะมาได้จักปีแล้ว
ห้าหกปี
นี่ก็เราเมื่อยไปเมื่อยมาแล้วก็หิวเนาะพี่น้องอยากกินหิวก็เลยสิพากันมาหาเบิ่งของกินเบิ่งรอเบิ่งของกินจ้ะเพิ่นก็ขายของสุดทางเลยเนาะเออตายรถก็ติดติดพี่น้องเอ้ยเอ้ยโอ้ยเขาเอ้ยแข่งเด่นๆ
เดี๋ยวหิวข้าวไปลงทาง
ไป เราสิเข้าโรงทานเนาะไปหาอั่นพากันไปหากินข้าวโอ้อยู่ในโรงทานก็คนหลายๆพี่น้องเอ้ยน่ะอิหยังคนหลายๆพี่น้องเอ้ยหาโรงทานมาหาของกินเนาะเบิดเบิดหม้องไปบ่ป้าโอ
เอาไปคอยลุกนี่มาก่อนเด้อ
ก็ของกินก็เริ่มเบิดแหน่แล้วแหละเพราะว่า เพราะว่าอัน อันนี้ก็ซอบอันนี้ก็มาจากสป สปป.ลาวเราเลยสงสัยเนาะบ่สงสัยแหละเราเบิ่งเราก็รู้แหละเพราะว่าเพิ่นมาจากฝั่งลาวเพิ่นใส่แต่ผ้าถุงเนาะอ๋อสิได้กินอยู่บ่ล่ะบัดนี้คนคือหลายแท้หาหาโปหาสิได้กินอยู่บ่บัดนี้สิได้กินอยู่บ่
เดี๋ยวจะกระทอดดิ
ต่อบ่โทษจักต่ออิหยังมันเบิดอะอิหยังก็ดี
ต่อคิวบ่ได้บ่
อิหยังน่ะ
จักว่า
เอาต่อต่อหิวข้าวก็ต่อหยังก็มีหยังก็ต่อเอาอิหยังนะโอ้ข้าวข้าวโอ้บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหรืออิหยังนี่ต่อเอานี่ได้หิวข้าวแรงเด้อไปจ้าเจ้เจ้ต่อบ่ได้กินข้าวแต่เช้าพู้นแหน่ฮอดกำลังสิฮอดคิวเราเนาะฮอดแล้วเจ้ไปย่างบ่หิวแรง
แค่เส้นหมด
อา อา
หมดแล้วเหรอ
น้ำหมดแล้วครับ
ได้พอดีกินเลยได้แค่เส้นเพิ่นว่า
ขอบคุณนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะเจ๊เอารู้จัก
สาธุสาธุ เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ ขอให้เจริญเจร
เดี๋ยวผัวิจะหันเลย
ญ เอาเพิ่นบ่ต่อคิวเฮ้ยข้อยสิให้จับให้ก็บ่ถือได้โอ๊ยได้มามี ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งบ่มี
อืม
ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำเบิดก่อน <laughs> น้ำเบิดก่อนเราก็กินน่ะเพราะว่าเราหิวแรงเนาะเราก็หาที่กินน่ะตอนนี้อ้ายยืนหาหม้อง
อ่าเบิดก่อน คุณได้ป่าปู
บ่
ป่าก็ได้สินั่งอยู่ในบ่
ไปไปหาที่นั่งกินบรรทังชีวิตไปก่อนหิวแรงพี่น้อง นี่เพิ่นขายดิบขายดี เพิ่นบริจาคให้แต่เราเข้าไปจั่งซั้นแหละเพื่อว่า
ไปบ่ไปนั่งกินอยู่อยู่ป่าไปบ่
เพื่อว่าไปไสปะเข้าป่าบ่
เดี๋ยวออกทางไหนก็ได้
ไปหาที่นั่งกินก่อนพี่น้อง คนก็หลายหลายบ่มีหม้องนั่งกินป๊าคนหลายหลายอีหลีหลอจักมาแต่ไสก็มาแต่ไสพู้นหาที่นั่งต่อพี่น้องที่ร่มๆเย็นๆนี่แหละใต้ต้นอิหยังอันนี้
นี่แหละ
กกอิหยังอันนี้
ใช่
ฮะ
ต้นไทรบ่แม่นบ่
แม่นบ่แนวนี้บ่ต้นไทรหะ
เอานะ
แม่นบ่ต้นไทร
จั่งใดข้อยคิดว่านะนี่เห็น
โอ๊ย
ไป
บ่ได้ว่าจะรู้แหล้วว่าได้ว่าคิดว่า
บ่ล่ะ ข้อยคิดว่าอยู่ในวัดต้องมีแต่ต้นไทรได้
อืมโพธิ์ต้นโพธิ์ต้นไทร
ให้มีบ่นี่
เออไปเรานั่งกินอยู่ร่ม
นี่ห่มแต่ว่านั่งใช้กันน่ะ
นี่เด้อนั่งนี่แหละไปนี่พรมนั่งนี่
ซื้อให้ก่อนนะบัดไปซื้อบ้างสอนกันอะไรมั้ง
เอาซ้อนกันโลดบ่มีหม้อง
ฮอดอยู่ว่าเพิ่นจะฮอดอยู่บ่
บ่ยายลุยช่วยอยู่
คือน้ามานั่งโต๊ะเออไปพุ่นพ่อแม่
ไปพู้นบ่ต้นหยังอะต้น ต้นบักม่วงบัดนี้ ไปย้ายพื้นที่พาต้นบักม่วงมาหา มาหาที่เราสินั่งกินกับข้าวกับน้ำเนาะแต่เช้าๆพู้นเราบ่ทันได้กินข้าวนี่ก็เลยได้
ห่มในในบ่อนนี่แหละในนั้นมันมันจะบ่เปียกเอ้ย
นี่แหละเอานี่แหละ ได้ที่เลยพี่น้องเอ้ยอื้อโอ๊ยโอ๊ยๆคือคือกินอยู่ป่าอยู่ดงนี่เนาะ
อะ
โอ้ยอยู่ไสก็ได้นะนี่ฮะได้คนละถ้วยของไอ้พรมถ้วยนี่เฮ้ตีตน
เอาบ่ตัว
อืม
เพราะข้อยสิย่างไปอะน้ำเด้ซะ
กินข้าวพี่น้องอาหารเช้าเด้อนี่เด้อเบิดมามี่อะกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแต่ว่าน้ำเพิ่นเบิดเนาะหิวข้าวแห้งๆน้ำเบิดก็กินแล้วใส่สองซองสามถ้วยมาพู้นแล้วพี่คือบ่มีหยังก่อนหิวแห้งน้ำเพิ่นเบิดน้ำก๋วยเตี๋ยวเบิดก็เลยแห้งแห้งก็กินได้หิว หิวแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เบิดไปแต่ถ้วยหนึ่งสองถ้วยกินแล้วก็กินกาแฟต่อเนาะกินกาแฟต่อเพราะว่าอั่นมีมีได้ได้อยู่นี่แหละแต่ว่าเพื่อเฮาสิได้ต้องรอคิวอีกโดนเพราะว่าคนได้ได้มาจากลาวเฮาแน่มาจากอีหยังก็เพิ่นว่าอิหยังก็ว่าประเทศหยังวะดงน่ะมาประเทศอิหยังวะดงลงคักลงแน่พี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ เพื่อรอเพื่อว่าสิรอถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์เนาะ จักประเทศอิหยังลืมชื่อเลยบ่เพิ่นเว้าอยู่ เพิ่นให้เข้าก่อนเพราะว่าพวกคงเพิ่นมาไกลผู้ใดอยู่อั่นอยู่ในประเทศไทยก็ถ่ายคือกันแต่ว่าเพิ่นว่าสิแบบว่าให้เพิ่นเข้าก่อนนะประเทศอิหยังเนาะมาเลเซียไกลไว้เพราะมาเลเซียน่ะบ่เออข้อยก็บ่รู้ว่าอยู่ไกลหรืออยู่ไกล <laughs> สปป.ลาวก็มาฮอดพี้มีแต่คนใส่ผ้าถุงผ้าไหมงามๆพี่น้องเอ้ยอยากมีบุญวาสนาใส่งามๆแล้วมาเที่ยวคือเพิ่นจั่งซี้เดะเราบ่ได้เดะมาบ่ได้เพราะว่าเราเป็นคนทำมาหาเพิ่นก็เป็นคนทำมาหากินคือกันอยู่ แต่ว่าฐานะเพิ่นดีกว่าเราแหน่เนาะเรามาเราได้มามื้อนี้ก็คือเป็นบุญของเราแล้วเนี่ยแล้วบ่อิ่มบ่
อือฮึ
บ่อิ่มก็อดเอาไปกินอยู่บ้านเราแต่เอาบ่กาแฟน่ะ
อือ
แต่แบบว่า
เออ
ปีนี้ข้อยบ่ได้มาข้อยเป็นผู้ <laughs> ข้อยเป็นผู้รับ
เป็นเป็นผู้รับบ่เป็นผู้รับผลบุญบ่หรือว่า โอ๊ยเพิ่นก็ไปหาเราเมื่อยย่างมันแดดหลายพี่น้องเราก็เลยมานั่งเพิ่นก็ไปหาเอา
อืม
ไปตอกก๋วยเตี๋ยวมาให้กาฟงกาแฟมาให้แซ่บเนาะ
อืมแซ่บเดะ อืม
หอมสดสดร้อนๆก็มีแรงไป
ข้อยหั้นมักกินแต่ตัวนี้เด้อข้อยกินตัวนี้เด้อแต่ข้อยสิปะให้เจ้า
อืม เออก็บ่ เออมักกินตับมันเราก็บ่ฟ้าวฟังแหล้วเนาะบัดนี้เนาะมีมีบ่ทันบ่ได้กลับเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ว่าข้อย อืมบ่พาว
บ่ฟ้าวบัดนี้ซ้ำสินั่งพี่น้องเอ้ยลูกเต้าเราก็อยู่ห้องบ้านพู้นแหละ
มีมีเพิ่นสิกลับ อืมแต่ก่อนก็พาวพาวมันมีมีสิกลับ
ตอนมาหั้นน้ำตาลก็บ่ทันได้ตื่นแต่นอนหั้นเงินก็บ่ได้ถิ่มไว้ให้ใครแน่แต่ป๊ามีลุงอยู่หั้น
เออ ลุงอยู่หั้นบ่
อืมลุงหยุดงานเด้มื้อนี้วันอาทิตย์เพิ่นหยุดงาน มันอยากหยังมันก็สิไปขอหั้นแหละ
เราบ่จักว่าเพิ่นสิได้กลับมื้อนี้ จั่งเรามาแต่เช้า
เออบ่รู้จักว่ามีมี่กับบ๊อบบี้สิกลับบ้านเนาะ
บัดเรามาแต่คนหลั่งออกจากวัด
แม่นเขามาเขาลังออก เขาเข้าเขาออกซี้ซะ
ข้อยว่าพวกแท็กซี่คือพาเรามาไกลแท้
โอ้แท็กซี่ตั้งเกือบ
แท็กซี่คันแม่นไปรอบโลก
500 อืม
เราก็บ่อยากเว้าหลายเนาะ เออก็ช่าง
บ่ได้คงได้ว่าจุดหมายบ่มัน310บาทอะบอกว่า
คงเรียกหั้นน่ะได้เดะ
ข้อยว่าเขาเจ้าก็บ่เรียกเนาะคันว่าเฮ็ดจั่งซี้เราหาเอาเองเราก็ดีแหล้ว
อือ หาเราเองจั่งซี้มันก็ประมาณสามร้อยสิบบาทหรือสองร้อยเก้าสิบ
อืม อืม
อันนี้พาดสี่ร้อยเจ็ดสิบ
โอ
ก็ช่างเถาะเพราะว่าเราก็มาทำบุญตั้งใจ
อืม แม่นอยู่แต่ว่าเราก็บ่ได้อยากร้ายในจิตใจบ่ได้อยากร้ายว่า
แต่เราอยากรู้ว่าใหญ่ละทางมันคือบ่ขนาดนี้นะเราบ่อืม
แม่มันแบบมา มาลงสิรอรอตามคลิปมาคลิปตอนแม่นว่าตอนเรามากินก๋วยเตี๋ยวกับพ่อใหญ่ว่าหั้นบ่มันสิมาทางนั้นหั้นบ่แม่นบ่ว่าเราว่าเราเคยอยู่ทางนั้น
อืมบ่ ข้ามอยู่แต่บ่ได้เดาะตรงนั้นอีกเดาะน้อยเดียวแล้วก็ออกเออ
แม่นบ่
เขาสิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ปกติว่าโตนสะพานเนี่ยมันสิตรงเลยเนาะ
ที่จริงหั้นข้ามมาแล้วก็ตรงเด้อตรงเด้อแล้วก็มาถึงวัดอันนี้แล้วก็มาเจอวัดบ่อแก้ว
เออ
แล้วก็ตรงแล้วค่อยกลับ อันนี้เรากลับบ่ทันได้ถึงวัดบ่อแก้วแล้วก็มาสอดช้อยคลองนั้นคลองนี้เราเราสิเว้าว่าคือบ่แม่นเราสิไปเก่งกว่าคำคนขับรถบ่หลายเพราะว่าเราก็คิดว่ามันก็มีอยู่แต่ทางมันหั้นบ่ไกลปานนี้
อืม อืม ได้ไม้ได้เฮ้ยได้ไม้เดี๋ยวอู้อันนี้แฮงได้ได้มานี่พ่อน้องน้ำตาลใช่เฮ้ยได้ยังมานี่ฉันมาได้แต่กระดูกมันมาได้
อันนี้
มัน
เจ้าคอเขาบ่
เพิ่นได้เด้ตัวนี้ฮะ
บ่มันเบิดน่ะก๋วยเตี๋ยว
โอ้อันนี้ยังซั่นน่ะเด้ง
เหลา
กระเดาเหรอเพิ่นได้กระเดามานี่ได้ก๋วยเตี๋ยวนี่ได้กระเดา
ก็ได้
กินบัดนี้ กินแล้วก็ไปต่อ คือกินอยู่ป่าอยู่ดงตรงไร่ตรงนาเนาะ
อ้าวเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งทางนั้น
ตอนนี้เราก็สิกลับไปเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า อ่าเรามาแท็กซี่เนาะบัดขากลับเราบ่มีรถก็มีอัน เพิ่นนั่นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ตลาดไทนะคนลาวคือกันน่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาเพิ่นได้ผัวคนไทยเนาะเพิ่นมีรถส่วนตัวเพิ่นมาเพิ่นบอกเพิ่นถามมาว่า เจ้าสิกลับรถยังเราบอกว่ายังบ่ทันได้รู้เพราะว่าสิเรียกแท็กซี่อยู่เพิ่นก็เลยว่ากลับนำข้อยติข้อยนั่งรถส่วนตัวมาโอ้ยก็ดีใจอะค่ะก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าให้เรากลับนำเนาะ
ไปทางข้าง
เพิ่นก็มีน้ำใจข้ามรถก่อนข้ามถนนก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกว่าคันบ่มีรถกลับก็กลับนำข้อยโอ้ยก็บุญของข้อยแน่อืมบุญของข้อยกับเพิ่นเนาะ
เรามีโชคบ่ดีก็โชคมันก็มาพร้อมกัน
เออ มื้อเช้าอันโชคก็บ่ค่อยดีโดนแท็กซี่เอา <laughs> บัดนี้เราก็โชคดีเพิ่นก็ชวนเราเมือเนาะเราก็ไล่รถกลับแล้วดีใจแรงเด้พี่น้องเอ้ยเราสิบ่ได้ย่างออกไปพู้นนอกทางพู้นหม้องเราย่างออกไปหาแท็กซี่ก็ไกลไดไกลไกลแสนไกลรถ หารถก่อน แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่ารถเพิ่นคันสีหยังดอก จะจะเห็นเอากวักเอาบ่เพราะว่าเราก็บ่รู้รถเพิ่นพี่พี่เจ๊นี่ก็ไปมั่วตัวเอาเด้เออหันบ่เก้าสี่เก้าหกเก้าเก้าอิหยังบ่หกเก้าสี่ศูนย์หกเก้าเนาะโอ้ยคุณวาสนาที่ได้เพิ่นเอาเฮาติดรถไปนำเนาะโอ้รถข่อยสิบ่เมารถปะโทปะท่านบ่เด้
เจ้าเอื้อยแล้วเราขายของอยู่ตลาดนัดได้เนี่ยเจ้าอะไรอยู่นี่อ้าวเราก็มี
เออก็ขอเพิ่นเมื่อเนาะขอติดรถเพิ่นได้นี่
มันเหี่ยวนะด้ามันเหี่ยวลามัน
โอ๊ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันหยัง
มือน่ะมันเหี่ยวใส่
บ่เหี่ยว
ถือว่าโชคดีพอแรงเด้ แม่นบ่
อืม
โชคดีอะดี
เย็นเย็นเย็นแต่ว่าคือมาสีไปดอดฮอดไซเดี๋ยวนี้
กำลังกำลังจะกลับเพราะว่ารถมันแน่นเราอยู่ข้างใน
เขาก็ได้กลับรถแล้วเพิ่นเนาะก็ขอบคุณเพิ่นได้หลายด้วยนี่
เป็นอะไร
บุญวาสนาของเฮาพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิกลับ
รถมันแน่นออกบ่ได้แม่รถอยู่ข้างใน
เออ
ตลาดสดอมราพลาซ่า
พยาสิวกเมารถเริ่มเมารถนี่ก็ฮอดกำลังฮอดไอ้พี่น้องเอ้ย
แท็กซี่หันมื้อเช้าในนางเอ้ยเรียกหัน 310บาท
ฮอดไอ้ยาได้เนาะ ใกล้สิฮอดบ้าน
อืม
บัดไปฮอดปานนาประพงเขาว่า475
เฮาแล้ว
อืม
ตอนนี้คันสามร้อยสายสามร้อย
310 บาท
สามร้อยสิบบาทเพิ่นมาพอไปฮอดแล้วเพิ่นว่าสี่ร้อยกว่าบาท
เพราะว่าเพิ่นเรียกแก็บให้หั้นเด้
โอ้แต่ว่าจักเป็นหยังจังบ่อยากหายเนาะ <laughs> ปกติเฮาสิอยากหายแฮงแน่
บ่คัน
คือแบบนั้นนะ
คันไปบัตรนาประพงข่อยบ่ค่อยเสียหายดอก
อืม
บ่แล้วมันจ่ายปกติแต่นี่มันแบบคือว่าเฉยๆเออ
มันนะ ว่า ดีเนาะถือว่า
บ่มันแต่ละคนบ่คือกัน บางคนก็อาจสิไปทางโค้งอยากให้เราจ่ายหลายหั้นนะอืมแล้วแต่เนาะ
อืม ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าเพิ่นเรียกอันนั้นหั้นก็บางหันหั้นก็เพิ่นก็เรียกหายเนาะข่อยเรียกบ่เป็นนั่น
อืมตรงไปข้างหน้านิดนึงก็ฮอดเด้เนาะ
เพิ่นก็ 290น้อยๆตอนนั้น
เฮาติดแล้วเฮาติดรถมานำเพิ่น
อันนี้เพิ่นมาแพงได้ปะ 310 บาทเพิ่นว่า
เพิ่นไปวัดนาประพงนำกันนั่นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นชวนเฮาเนาะเอ้ยก็โชคดีไปหลายเติบเลยค่ะ
โอ๊ย
บุญวาสนาพามาเจอกัน
อืม
เนาะ
อืม
พอได้ติดรถติดรางมานำได้นี่เนาะ
คนไปทางเดียวกันก็เจอกันจังซี่แหล้ว
อืม โอ้โอ้โอ้
เนี่ยนะทางตรงไป
นี่ตรงตรงตรงข้างหน้าก็ฮอดแล้ว
ก็ร้อยแปดชอบพอดีหั่นแหละ
ข้างหน้าร้อยแปด
ฮึบฮึบฮึบพะเยาทางบ่ดีบ่ดีหม้องนี้เนาะคือเพิ่นบ่เฮ็ดบ่ล่ะ
เพิ่นบ่เฮ็ดทาง
โอ้พ่อใหญ่เก็บร้านเด้
เฮ็ดหรือบ่
อ๋อเช่า
อันนี้ปิดเบิดแล้ว
เช่าห้องแถวนี้แพงอยู่บ่เอ่ย
ของเอื้อยหัน3,600พอแต่น้ำไผแล้วเบิด
อ๋อ มีแอร์บ่
บ่บ่
นี
ธรรมดานี่แหละเดี๋ยวแนมขึ้นไป
่เด้
อ๋อ
ห้องหันผ้าห่มนะยังได้ยายผ้าห่มอีกน้อย
เด้ ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ๆอืม
ไปฮะ
ข้อยอยู่แถวเมืองใหม่พู้นแล้วแถวตลาด
เจะอยู่เมืองใหม่ผลมานั่งแถวตลาดผลบ่โอ้ตักมาส่งใจตักมา
เออ เออ
มึงมาอยู่ไสแถวใด
ส่งเอื้อยซื่อๆได้นี่
เออก็โค้งมาทางนั้นเลย
อยู่แถว
เมืองใหม่เห็นได้ทางนี่
ตรงตลาดนัดคลองถมหั้นแหละ
โอ
เออ
ต้ลาดเมืองใหม่
บ่ได้แพงปานใดนะ3,500ต่อห้อง
ซอย
ทางนี้บ่
น้ำใช้
น้ำมันรถน้องก่อน
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ๋อมันนอน ขอบใจนะดาวเด้อสาธุเด้อ
ขอบขอบใจหลายเด้อ
ขอให้ได้ด้วยก็เดิมเพราะได้มารับเอื้อยไป
จ้า จ้า
ขอบใจหลายขอให้โชคดีโชคดี
ขอบใจขอบใจ
มื้อหน้าไปเด้อโทรไปบอก
เออโทรมาเด้อ
โทรเออโทรหาแนวแทบไปนำ
เออเออ
ขอบใจหลายขอบใจหลายเพิ่นมาส่งเนาะพี่น้องเพิ่นก็ดีเพิ่นใจดีเพิ่นมาส่งถ่ายรถทะเบียนรถเพิ่นเก้าหกเลขออกไปบางยานี่พี่น้องเอ้ยไปตอนนี้เฮาก็มาฮอดเด้อโอ้ย
โอ้ยเมื่อยเด้
ดีใจบ่ได้รูปภาพมานี่ดีใจแฮงเนาะโอ้ฮอดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น
ดีใจ เออดีใจ
ภาพนี่ก็เพิ่นบูชามาสองพันเนาะนี่เนาะ
อืม
โไปหาเราขึ้น
ขึ้นบ่ขึ้นเมื่อได้บ่
ไปขึ้นห้องไปก่อนหามิมี่ก็ข้าวเดียวไปถือขึ้นไปส่งแต่บ่าส่งบุญกุศลส่งแบ่ง
ไป มาถึงที่แล้วนะ
เออส่งหอถึงที่แต่บ่าอ๋อแจ่มดีว่ะอ๋อสัตว์งามของ
เกาะหน้า
แล้วว่าเป็นน้ำตาข่อยบ่จักนี่ใส่แว่นนี่ใส่ก็ใสใส
แม่ว่ากง
อือ
เกาะแม่นั่นคือเนาะ
นี่ นี่นี่ก็แว่นตาข่อยนี่ใสปิ้งเลยเด้อค่ะ
อืมเป็นน้ำแบบเจ้าเข้ามา
เออฮอดเด้อพี่น้องเอ้ยได้บุญมาเต็มที่เต็มแดนอยู่
แต่จะบุญมากกันยังวะ
ได้แต่บุญมา
โอ้ย
เช้านี่เฮาบ่ฮู้ว่าสิได้ไปเนาะก็เด้อไปขายของเซยไปเฮ็ดงานเซยคิดว่าบ๊อบบี้สิมาใช่เด้เก็บเพิงอยู่บ่นี่พ่อใหญ่เก็บเพิงน่ะบ่
แล้ว
จะได้ค่าค่าแท็กซี่เจ้าเจ้าเจ้าสิ
เออ
สมาแพงแท้
พอมาเบิ่งมันได้ก็ขึ้น470กว่า
อืมก็หั้นแหละจังว่าว่าตอนเรียกมาคือ
ตอนเรียก316เนาะ
เออ
มันก็ไล่ๆตามนั่นเลยเนาะ
แล้วตามนั้นเลยบ่
เออ มันคือเวลานี่มันพาโค้งบ่มันไปจังได
จักเจ้าบัดนี้เขา มันมันขึ้นในโทรศัพท์เจ้าอยู่บ่
ขึ้นแล้วนี่ มันขึ้นคนเลยว่า เอ้า
อืมมันขึ้นบ่
ลงลงรถละตัวนี่ลงรถขึ้นจ่าย400กว่าเลยว่า
เออ จังว่าเว้ากำลังว่า300เท่าไหร่เขาบอกว่า
316 17บาทเท่านั้นเนาะ
เออเออ
เออ
เฮ็ดจั่งใดข้อยก็บ่รู้คือกันเนาะ
มันขึ้นอีเมลข่อยทันทีเลยเนาะพวกเจ้าลงรถจ่ายเงินแล้วก็ 400 กว่าเออ
เออ โอ้ บ่โอ้คุณพ่อเขาจ้อยจ้ายแล้วมึงนี่ติเรารู้เฉยแบบว่ามันขึ้นอีเมลเราเลยเนาะ
เพราะว่ากลับมาเอามันพาโค้งบ่เลยว่า
โอ้ก็แม่นหั้นแหละ
โค้งโค้งฮอดที่เนี่ย
โค้งเรื่องโค้งอะจังว่า
ทางเอ้ยจาก316ไอ้หมู่เจ้าลงรถปั๊บนี่จ่ายเงินแล้ว474 บาทถึงเท่าไหร่นี่ล่ะ
อืม อืม
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเห็นแหละเพิ่นก็เพิ่นก็ทอนยี่สิบบาทก็สี่ร้อยแปดสิบ
อืม
นี่475นี่ มันขึ้นปั๊บ
อ
เออ
ทันทีเลย
ืมโอ้มันก็มาใครอยู่แล้วมันมาขึ้นให้เจ้ารู้รับรู้นำเนาะ
บอกเขาว่ามันเฮ็ดอันนี้นี่พวกแท็กซี่มันเฮ็ดได้นี่
ข่อยบ่ให้ข่อยบ่ให้ดาวเลยนี่คันแนวนี่
เออ
อืม แม่นแต่ว่า
นี่นี่เดี๋ยวข่อยสินับเวลาว่างข่อยสิคอมเมนต์เลยนี่
เออ
เออนะ
บอกว่าเขา
บ่ไปงวดก่อนกับพี่วันแม่นบ่ยังถือกู
บ่เขาจะเอามันจะบ่ดอกเรื่องรถแท็กซี่เขาสิมีพีใบของเขา
เออเรื่องแท็กซี่พี่น้องเอ้ย
อะ
เออค่อยว่าไปบัดนี้เฮาฮอด
เพราะว่า คอยก็คอยก็แกล้งเมาเนาะเขาว่าเพิ่นสิอันนี้ว่า
เออ
สี่สามร้อยเท่าไหร่นะเขาบอกว่าสามร้อยสิบบาทสี่ร้อยสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าอ๋อบัดประชามาเขาก็บ่อยากว่าหลายแม่นะ
อืม บ่บ่ได้อยากให้ซอกหมายถึง
บ่ได้อยากให้หักว่า
มันขึ้นข่อยข่อยเลยว่า
เลย
อืมมันขึ้นของเรา
เดี๋ยวหมู่เจ้ากลับมาข่อยสิถามว่ามันพาเจ้ากูเจ้าโค้งบ่เลยว่า
ที่จริงอะมันต้องจัดไฟฟ้ามันก็ตรงเลย
แต่
แต่ว่ามันโค้งมาทาง มันโค้งไปตามเรียบเรียบเนาะ
ว่าที่จริงหันไปไปถึงบัตรตรงนี้แล้วก็ไปเด้ออีกบ่แก้ว
ไปตรง
เขาก็เขาไปคือกันปกติแต่ก่อนเขาก็เขา
อืม
อืม
ไปทางนี้แต่ว่า เขาก็เขาไปเดียวเที่ยงที่หันแหละแต่ว่าบ่ได้แพงปานนี้
เนาะไปหามีมีก่อน
บ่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 มันได้สามร้อยกว่าเท่านั้น
เขา
ใช้มีมีเด้มาสิเอาใช้มีมีไปนำผู้ที่เพิ่นสุกแล้วได้หั่นบ่
เป็นหยัง
เอามันแดดแห้ง
สุกก็เอาแท็กซี่ไป ฮอดบ้านเพิ่นได้คันสุกกันคือ
เขาอยากเพิ่นสุกอิงนิ่งโดดซ้ำมีนี่
หรือจะมันเปิดแดดแท้
อืมนี่กูนั่นมันกำลังดึงดึงใช้มาสิเมื่อจนแม่เฒ่าบ่ได้ไปตรงตลาดเออบ่ได้ไปแต่สาวๆหาหืมยิกยิกใส่ยิกทุ่งยิกใส่ใช้บ่น้อยได้สั่นน้องสแตมล่ะบ๊อบ
แต่เช้า
เออไปหาน้องสแตมมันก็เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ไสให้ไปเบิ่งเบิ่งให้เพิ่นออกมาซะเพิ่นออกมาซะ
เออ ลูกชายก็เบิ่งตั้งแต่โทรศัพท์ใส่โอ๊ยบ่แม่นตินี่เบิ่งโทรศัพท์สวัสดีกันครับธรรมนาหมูทะลูก
ครับ
กินอีหยังลูกล่ะลูกหล่ากินหยังลูก บอกคนนั้นติแหละมาบอกดีมาเบิ่งดีมานั่งอยู่ติแหละโอ้ยนั่งเขาสิให้มาไปมาให้แม่กินให้แม่เมาบ่นี่โอ้เพิ่นนั่งเพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดพูกินหมักส้มน้ำกินหมักม่วงน้ำหรือเบิ่งเกมน้ำจะแม่นลูกเฮ็ดเบิ่งแต่สมาไว้ที่ลูกมานั่งกิน ไปเลยไปเลยมาทหารกองใส่ลูกกันนี้โลดใช่เด้
เอา
เอาเอาน้ำกินได้น้ำอย่านั่งหั่น
จ่ายค่าแท็กซี่
เอาจ่ายจ่ายค่าแท็กซี่แล้วเฮ้ย
เอาก็ช่วยกันแต่ว่าเพิ่นก็
เอาไปโดดเอาไปโดดเอาไปโดด
เอาร้อยเดียวก็พออ่าเอา
เอาได้หนึ่งสะ
อืม
มันเป็นยังไง
เฮ็ดจั่งใด
มันกระทัว
สมาเบิ่งบ่ได้ไปหาเอื้อยบ่ลูกบ่
เอ้า
อะ
สี่สี่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบอกกูบอก
อืม
เออ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบยังอีกเช้าหาบาทกับหาร้อย
อืมได้เฮามาฮอดฮอด
แต่ใครเนี่ยแต่
ตอน
เออเฮา
ว่า
นั้นนั่งแท็กซี่ธรรมดาไปกลับก็พอเนาะห้าร้อยกว่าบาท
มาฮอดเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอ ขอลาส่ำนี้เด้อจ้ะพี่
ห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อย
น้อง
บายบายก็มีมีเอามี
หกบาท
เอาดูลูกท้องบ๊ายบายกันลูกเต็มเอ้ยเต็ม
มีบายบายบายนะ บายบายพี่แจมบายบายพี่กล้องประกงกล้องเขาก็เอาเอาเอาบายบายก่อนบายบายกันลูก
น้องมีมี บ๊ายบายลูก บ๊ายบายมือมือฮื้อบ้านหยังกลับที่แท้จริงละบาทนี้
บายบาย จากเพิ่นบ้านยังอันนี้อยู่ก็สิบ่เกินบ้าน
อืม
มื้ออื่นแหละวันจันทร์วันคะแหละ
จนว่าเฒ่าจนเฒ่าบ่ได้ไปวัดแต่เช้าคิดว่าสิท่าส่งหลานเนาะอืมพูน
ก็แม่นได้จังวะ
โหนเฮ็ดหน่อยหนึ่ง
นานี่นานี่นา
อืม
เบิ่งบ่ของให้ยังยายอยู่เตรียมไว้
บ่เออขอได้ก็เด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากติดตามในเด้อน้องแม่สแตมป์พาเพลิน
นานี่นานี่นา
เดี๋ยวเด้อเพิ่นอยากได้พันหนึงก็เอาดอกผู้ติดตาม
นั่นเด้น้อง นี่เอ่อพันหนึ่งก็ยังดีเนาะก็มีแห้งได้พันหนึ่งก็คือแบบว่าสมใจปรารถนาแล้วสิหานั่งสมาธิก็ได้บัดนี้
เออมีแห้งพันนาว่าซั่นซะ เอา
เพื่อสมหวังเอ้าอันนี้ก็ลูกซ่าลูกเอ้า
ผัว ผัวยิ้มได้คันว่าเมียสินั่งสมาธิให้แบบว่าเมียผัวดีใจนะนะฮะ
นี่น้องสแตมนี่น้องสแตม โอ้ยเฮ็ดได้ก็ผัวเป็นเท่าไรพุ่นเด้อใจโอดใจอันนะบ่มีคำมาอย่างง่าย
แม่บ่เฮ้ย สาธุนำเด้อสาธุนำไหนอันนี้ไร
เออ อยากหายเอาอีดีแต่ว่าไล่ก็ผัวอีผัวอันบ่ตาใส่เมียเอาไปเมียอยาก
เอ้อ เพิ่นบื้อบ่
แม่นแม่นแม่น
ผัวนี่อดทนแม่นบ่บอก
แม่
เออแม่
แม่นแต่ว่าบ่
ไปเป็นพยานนี่เป็นพยานเด้อนี่
อีกงมันยังสิอันนี้มันสิได้ดีได้ฮะ
แอมไปเอาอะไรให้มี่หน่อยลูก
แล้วอยากหายเด้อนี่
บ่
แอม
นะ
ทิชชู่ใบหนึ่ง
อีกงมันสิได้ดีกว่าผัวอารมณ์มันสิคุมได้กว่า
เออไม่อยากหายสมัยก็สิอดคันว่าอยากหายก็ปิดโทรศัพท์ถิ่มก็จบแล้วกลับมามาเฮ้ย
ใบหนึ่งลูก
เออ
อาบน้ำแล้วบ่เฮ้ย
เออ
น่า
สิไปหั่นแหละสิบ่ได้
โอ
เดี๋ยวมันเอ็ด้หน่อยๆเสีย
สมัยซั่นๆนี่
มึงมึงไปน้ำดังมึงสิได้กว่า
บ่บุ
หายเอ้ย
เพิ่น เออ เอายายาได้กว่าเพิ่นหั่น
เอาบ๊ายบายเด้อพี่น้อง
บายบายลูกบาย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 
เล่นเล่น
บ๊ายบายเด้อลูก
กล้องเถากงลูก
แต่
บ๊ายบาย
ฝากติดตามเพื่อกงหน่อยนะ
ยังอยากหยอกกับเฒ่าพรมอยู่
วันนี้.